ประสบความสำเร็จไม่แพ้ใครเหมือนกันวันนี้จริงๆเรารู้สึกยังไงบ้างกับอะไรที่มันมาไกลขนาด
ค่ะ อืมเอาจริงก็คือจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยในระยะเวลาแค่4
เออ
เดือนค่ะจากตอนแรกที่เป็นคนธรรมดาปกติแต่ตอนนี้คือมีแฟนคลับมากขึ้นมีงานมีโอกาสต่างๆเข้ามารู้สึกว่าเหมือนมันถูกที่ถูกเวลาของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราย้อนกลับไปคิดเราก็แบบถ้าเรามาเมื่อสมมติเรามา2
ค่ะ
ปีที่แล้วเราจะเป็นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นอยู่ที่ช่วงเวลาอืม
เขาบอกว่านอกจากความสามารถแล้วอัดก็มูเยอะเหมือนกัน
ใช่ <laughs> พูดได้ไหม
พูดเลย
<laughs> พูดก็มูอยู่ค่ะ
เออ
ก็มีลงหน้าทองบ้างอะไรบ้างก็เพิ่งลงไปนี่
ลงนะเหรอ
คือขอเรื่องงานอะไร
ลงนะใช่ ขอเรื่องงานขอเรื่องเงินเลยค่ะขอโชคลาภต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเหมือนเราไม่ใช่คนได้มงแต่เหมือนเราก็ปังเหมือนคนได้ม
เออ
ใช่ใช่ก็แบบหนูคิดไว้แล้วว่าตอนประกวดเนี่ยจะได้เท่าไหร่หนูไม่มั่นใจหนู
งเลย
อืม
ไม่รู้แต่ว่าหลังจากการประกวดนั่นคือชีวิตจริงว่าจะทำยังไงให้คนจดจำอะไรอย่างเงี้ย
หน้าทองนี่สำนักไหนลูก พูดได้ไหม
เออ
มีที่ภูเก็ตค่ะอาจารย์ดังอยู่ที่ภูเก็ตลงไป2
เออ
รอบแล้วก็ล่าสุดที่กรุงเทพแต่ว่าจำชื่ออาจารย์ไม่ได้
เออ
มีอาบอะไรยังไงไหม
สับ
<laughs> มีอาบ
ลูก
แสงจันทร์อะไรเงี้ย
น้ำมนต์ค่ะตอนนั้นก็ไปลงแล้วก็อาบน้ำมนต์ด้วยเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
มูเยอะไหมเราไป
จริงๆเราก็จริงจังกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ
มาก <laughs> ในกระเป๋าตังค์หลังโทรศัพท์ต่างๆก็คือที่
<laughs> มัน เออ
มีบนด้วยไหมคะ
บ้านอะไรก็มี บนไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าจะลืมว่าบนอะไรไว้ <laughs> แต่
อืม อ่า ตอนนี้มูอย่างเดียว
ใช่มูอย่างเดียวเน้นให้คนแบบหลงรักคนเมตตาอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆเชื่อเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กหรือว่าเพิ่งมา
ตอนนี้
ตั้งแต่มัธยมแล้วค่ะตอนแรก
โอ้
นับถืออะไรเป็นพิเศษไหม
พระพิฆเนศกับพญานาคค่ะสองอย่างใช่
มีที่ที่ไปประจำไหมคะที่แบบไปประจำ
ประจำ
ถ้าพระพิฆเนศก็จะเป็นที่สำนักอาจารย์ที่ภูเก็ตที่ไปลงหน้าทองไงก็จะไปขอเขาว่าเอ้ยอย่างน้อยขอให้ได้มงสักมงอะไรอย่างงี้ก็ได้มาแต่ยังไม่ได้กลับ
ค่ะ ค่ะ โอ้
อันนี้
ไปเลย
ไปว่า
ลงล่าสุดเมื่อ
อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วแล้วหลังจากอาทิตย์ที่แล้วมารู้สึกว่ามัน
ใช่
เติมของเติมของ
เติมหน่อย
เติม
เติมนิดนึง
เดี๋ยวมันหมดแล้ว
หมดแล้วเรารู้สึกว่าแต่ลงมามันแบบมันพุ่งยังไงบ้าง
เออ
มันพุ่งยังไง
รู้สึกว่ามีคนรอบข้างที่เขาเข้ามาเชียร์เราเข้ามารักเราเขาเมตตาเขามีแต่ความหวังดีให้เราอย่างเงี้ยรู้สึกดีแล้วทุกครั้งที่ส่องกระจกก็รู้สึกว่าเออเราก็สวยอยู่นะ
ฉันสวย เออ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
เออ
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 แล้วแต่เลยค่ะ
เออ
<laughs> ถ้ารู้สึกว่าช่วงไหนเริ่มแบบ
หมอง
เริ่มหมองๆก็จะ
เออ เออ
อาจารย์ว่างไหมคะ
เออ
หาวันให้หน่อยหาเลิกให้หน่อยอะไรเงี้ย
เออเลิศเลิศ
ตอนนี้งานมันเยอะขนาดไหนคะของเรา
เรียกได้ว่าเต็มเกือบทุกวันค่ะเป็นอย่างนี้มาประมาณ3
ค่ะ
เดือนแล้ว
นี่เพิ่งจะได้ลากลับบ้านใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับมานี่ค่ะไปแค่วันเดียวไปงานแต่งเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาลุยงานต่อค่ะใช่
โอ้โห โอ้
ก็สู้สู้สนุก
สู้ชีวิตนะ
สนุกสนุกมันคือการทำงานหนูชอบทำงานนะคะจ้างได้ค่ะ
แล้วชีวิตแล้ว
งานรำรับไหมงานรำต้องไปเรียน
ต้องไปเรียนก่อน
เออ
ก่อนแต่สนใจ
ใช
แต่ชีวิตขาดหมู่ไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้จริงๆค่ะไม่ได้จริง
เออ
โอ
โอเค
โอเคลูก
เค
ๆขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ฉันรักเธอ